สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับผมโอโตคาวารีดินกับรีดินไดโย Channel นะครับ วันนี้จะมาต่อกับเกม Ib กันนะครับ จากคราวที่แล้วที่ตะบะแตกไป เนื่องจากเล่นตอนกลางคืน คราวนี้เราเล่นตอนสักสี่โมงกว่า เพราะนั้นสภาพจิตใจของผมก็จะรับได้ เพราะงั้นเราเราไปต่อกันเลย ความเดินไปที่เราแล้วอยู่ตรงนี้นะครับ บ้าจริงเสียงเอฟเฟกต์มันจะหลอนไปไหนขอรีเสียงหน่อย โอเค อือ อ่ะ ที่ติดเลทไปไหน Smoking Pipe Heartbeat บ้าจริง อู้ อ่า ฮาวาย นี่อะไรจ๊ะ โอ้บ้าจริง อย่านะ มานี่มานี่ บ้าจริง โอ้โห บ้าจริง ไม่ใช่ เออ โอ้เย่ ช่างน่ากลัว เต็มรัว บ้าจริง อีเลดี้อินเลด โอ้ นั่นใครน่ะ เอามา It's her, he's in pain เรื่องของคุณสิคะ กีฟอาร์เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะผมขอไปเปิดสกายคอกับเพื่อนก่อน ระหว่างนี้เราก็จะไปยืนชม แจกันน้อยคอยรักต่อนะครับ ระหว่างรอคนมาขอเป็นเพื่อนผมจะเล่นเราไปก่อนโอ้บ้าจริง There are blue petals on the ground. Blue petal on the ground. There are bot on the floor. Blue petal on the ground. Lady in blue. มึงไปขนมาให้หมดเลยดีกว่าไหมเชื่อสิมันต้องมี Lady in purple, Lady in yellow, Lady in green, Lady in เอ้ย Lady in black บ้าจริงโอ้ไอ้เพื่อนเวรมึงโอเคเราก็ได้เพื่อนมาอยู่ด้วยกันนะครับ เขาแคสเกมอยู่นะอา share screen โอเค <laughs> เราจะไปเผชิญหน้ากับ Lady in Blue กันนะครับ เบซี่ เขากลัวเขาไม่กล้าเข้าไปอ่ะ
เข้าไปซะ
บ้าจริง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อุ๊บไม่นะ
ตัวอะไรอ่ะ
เราไม่กล้า
ตัวอะไร
เออ
เข้าไปคุยเข้าไปคุย
ไม่นะ ขอกลับไป save ก่อน
ทำไมไฟติดติดดับ
ขอกลับไป save ก่อน
ทำไมไฟมันติดติดดับ
เขาไม่รู้ อ่า ฉันกลัว Lady in Red ฉันกลัว Lady in Blue ฉันกลัว Lady in Purple ฉันกลัว Lady in Abe โอ้บ้าจริง No and the road are people know the weight of your own life. When the road beeps, so too will you beep away. บ้าจริง
เข้าไปเข้าไปคุยเข้าไปคุย
ไม่นะ
เข้าไปคุย
แต่เนี่ย ไม่
ตัวอะไรวะน่ะ ตัวอะไรวะ
มันคือ Lady in Blue
จำเอาจำเอา
คิดกันเลยทีเดียวว่าอี Lady in Blue อีนี้ก็ Lady in Red ฉันขอโทษนะนาย
เออ
ปีบอาร์ต นวดไหลแม่ง ย่า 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 ฆ่ามึงให้ตาย เบซี่เขากลัว
จะเล่น
เขาต้องแคสเกม บ้าจริง บ้าจริง ลากคนก่อน ลากคนก่อน เดี๋ยวก่อนนะ ห้าคนมันอยู่กันสองคนมัน share screen ได้ปะวะ ไม่อาจแชร์ได้มั้ง
เจอมี
อืมปีมีคูไง เอาเพื่อนมา เอาเพื่อนมาด้วยดีกว่า เอาใครดีอะ
ใจเด็ก
พี่ทีมแล้วกัน โอ้บ้าจริงเบซี่กดคอให้หน่อยสิ
พอยังไง
คลิกขวาแล้วเลือกคอ
คลิกขวาคลิกขวาที่ไหนวะ
เนี่ย เร็วสิ
คลิกขวาที่ไหนวะ
ที่เขาชี้อยู่เนี่ย
ก็มันไม่ขึ้นอ่ะ
โอ้บ้าจริง ระว่างไปเดี๋ยวเขาจะกดคอย
ฮีโร่
Share screen ก่อน
ฮีโร่
โอ้ ลืมไปเกินสองคนมัน share screen ได้พี่ทีมอยู่เป็นเพื่อนหน่อยนี่กลัว <laughs> เจ็บก่อน
กลัวก็ยังเล่นวะ
ฉันเลือกแคสเกมนี้
โอ้ยกลัวนะก็ปิดไปซะคอมอ่ะ
ต้องเล่นปะ เออ
ฮึบฮึบ
ว่ากลัวแบบ
นี่สเต็ปเทพ
ถ้ากลัวขนาดนั้นปิดคอมไปเลยแค่นั้นนะไม่ต้องกลัวแล้ว
ตอนไอ้ตัวอะไรตัวอะไร
Lady in Blue
อะ เออนั่นแหละโผล่มา
มันดันมันดันทำตัวเป็นอะไรก็ไม่รู้พุ่งผ่านกระจกมา นี่บูโรส
แกกินแน่
<laughs> ช่วยไม่ได้นี่นะ
อ้าว
ชีฟอาร์ต มันแชร์ไม่ได้เกินสองคน
แชร์ เงียบ
อืม What is this? Your pen gone. เราทำให้มันติดเลยเพราะมันเดิม
แชร์ความ
There's nothing I tell you. ไอ้กุญแจนี่ไง Will be someone from the gallery. โอ้ เธอจำหน้าฉันได้ด้วยเหรอนะ หัวสาหร่าย So you are oh thank heaven จะไปขอบคุณสวรรค์ทำไม
รู้สึกว่ากราฟิกกราฟิก เกมมันจะมัน
There's someone here. แปดบิตจ้า อาร์ พี จี Maker แป๊บนึง
อะไรกัน
คุยเรื่องอีฟอยู่ไง
เราคุณเลือกเอ้ยคุณเลือกเอฟ
อึบ เดี๋ยวเขาแทนจะกรุณาอีก โอ้ ใช่แล้วไม่มีเลย ขอข้ามตรงควรไปเพื่อความสปีด ดึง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  ฮึม ชื่อแกรี่นะ อึบอึบยูเซเอ้ย อิฟ ทุกคนอยู่กันหรือเปล่า ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับผู้ชม วางไปซะ วางไปซะ ฉันจะ share screen ฉันก็แชร์ไม่ได้
เตะ
เฮ้ย กดสตาร์ทไม่ได้ โอ้ บ้าจริง
เลยกดเลยกดเลย
กดไม่ได้ มันเกินสองคน แล้วมันสตาร์โต้ขี้ขากากาแล้วมันเข้ามาสิงกูทำหอยอะไร
แล้วมันจะได้เล่นไหม
โอ้ บ้าจริง น่ากลัว
บ้าจริงบ้าบ้าตลอด
โอเค ทำไมรูปปั้นมันต้องทำมาจากเซรามิกด้วยไม่เข้าใจเสียงครืดไม่น่ากลัวอืม โอ้บ้าจริง
ใครบ้านะ
เออว่าจริง
โอปากังนัมสไตล์
ใครบ้า
เออ
อืม โอบะ
เฮ้ยโอปะ
ตา หืม มีอาการตาบวม อาการเมนบวม ห้องนี้ไม่ โอ้ puzzle ฉันเกลียด puzzle โอ้บ้าจริงตันแล้ว
ว่าจริง ใครบ้าวะ เออ ไม่ share screen ไม่ได้
ตันแล้วจ้า
ต้องกด share screen แน่
<laughs> กดแล้ว เอ้า เย่ ไอดอปครับ
share screen เกิน
ยาหยอดตา
ถ้า share screen เกินควรต้องซื้อไอดี
ใช่ เป็นอะไรที่เวนมาก พี่ โอ้โหตาวิงวิงก็ยัง หืม เย็น โอ้บ้าบ้ามามึง
ชาร์จเลยวะเนี่ยแม่แม่
เฮ้เราได้ดวงตาแดงเดี๋ยวเราดูซิ ซีเนรี่ โอ้มีมี hole in the eye โอ้บ้าจริง Behind the big tree ทำไม big tree ไปไปยิงหัวพ่อใครมา โอ้บ้าจริง ไม่ไม่ไม่มึง
ไม่ใช่
บ้าจริง บ้าจริงหายหมดเสียหมดเลยเนี่ย
เลิกแล้ว
โอ้บ้าจริงบ้าจริง นี่ไง โอ้บ้าจริง โอ้เชี่ย ตันแล้วจ้า อืมฆ่ากูให้ตายเลย ดึง ดึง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  ดึง เอาใหม่นะครับเอาใหม่ โอ้บ้าจริงต้องมาทำใหม่หมดเลยนะ
ว่ามีเกมอะไรแนะนำมั้ง
อี มิซาโอะ
ไม่มี
สโอ เออเออนาน
ผจญภัยกี่นาทีเร็วไป
แมฟฟอเตอร์เดอะวิทเฮาส์บาบาบา
ถามอะไร
วันละไร
เซฟ
เกม
จี
เกมละนะ
อเมริกันพายเอ้ยอเมริกันไนท์แมร์
คือ ซี จี มันก็สวยอยู่นะแต่ว่าทำไม พอเล่นเกมกราฟิก
ไปปรับสิ
ห่วย มันห่วยอะ
ไปปรับสิ
ไอบีมันปรับได้
ตาวิ่ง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 ด้วย <laughs>
เปล่า ไม่ค่อยได้เล่น
โอ้บ้าจริง
ไอบีมันปรับได้ด้วย
ตกใจหมดเลยนะ
ถ้ามีอิฟมันปรับได้ด้วยเหรอ
เราต้อง save ทุกครั้งเพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สิน ไม่งั้นได้เป็นเหมือนเมื่อกี้อีกเราโดนรูปปั้นรุมซูม ใช่สิฉันไม่มีเสน่ห์นี่นะ
เออปันซ้
Behind the big tree Save
เออลองหาเกมไอ้นี่มาเล่นดู
มานี่มานี่
ำตอนตอนนี้คอมไม่มีไม่มีเมาส์ไม่มีคีย์บอร์ดมาเล่นเครื่องเก่า เครื่องใหม่ยังไม่ได้เล่นเลย
นี่ นี่
เครื่องใหม่ก็โดน เมาส์คีย์บอร์ดก็โดนโด ต้องไปซื้อใหม่
เรื่องของเธอ
แค่มาเล่าชีวประวัติ
ไม่เป็นไรฉันอยากฟัง โอ้บ้าจริงไฟดับแล้วน่ะ บอกแล้วกดจนโต๊ะสั่นหมดแล้ว น่าเราเคยเห็นคนอื่นเล่นมาครับ
ลองเล่นดีไหม
เคยเห็นคนอื่นเล่นมามันก็ต้องไม่กลัว
อย่าง ก็เอฟเฟกต์น่ะ นี่รีฟิงเกอร์เชื่อก็บอกว่ายังก็
ลองเล่น
ว่าขวัญว่าขวัญอ่อนนะเนี่ยขวัญอ่อนนะเนี่ย
ต้องใส่สิ อืมน้ำขวัญน้ำแข็งที่ไหนอ่ะ บ้าจริง
ขวัญไม่แข็งเนี่ย
แหละ
ขวัญทำไมไม่แข็งเนี่ย
เพราะขวัญฉันอ่อนไหวขวัญฉันหวั่นไหวง่าย
มันในไหนมัน
เซฟ เพราะเราก็ดูมาหลายหลายคนแล้ว เนี่ย
ลองเล่นเกมนี้ไหมกับไอ้ตัน
ฮะ ไม่นะกีบเล่นรถแล้วก็ตายห่าสิ กีบโบเควต
ในแนวเดียวกันนั่นแหละ
มึงแก่หรือมึงอะไรวะเนี่ยฮะ
เฮ้ยใครใครทำกาแฟใครปั่นกาแฟเมื่อกี้
อ๋อเสียงมันแดงหน่อไม้
ผมทำเอง
ผมบ้าจริงน่ากลัวจังเลยนะ
เกมครับ
เกมปีศาจศาจงั้นไปเล่นนี่ดีกว่า
ยี่สิบเจ็ดเมกเจ็ดเมกเล่นได้ด้วยเหรอ
บ้าจริง บ้าจริง เลดี้สีสีเนี่ย
แต่ตาแต่ตามันเขียนด้วยอะไรวะเนี่ย
ช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อโอ้เชี่ยป้าแม่
ยี่สิบเจ็ดเมกเล่นได้ เห็นคน cast เกมอยู่ในมาคา part part ละครึ่งชั่วโมง
โอ้บ้า บ้าจริง บ้าจริง บ้าจริง
ยี่สิบเจ็ดอยู่ได้เป็น
บ้าจริง ตอนนี้เราก็ตันแล้วนะครับ เราไม่แทบจะไม่ไหวแล้วนะ How many pages of กูต้องไปนับมันใช่ไหมวะเฮ้ย ตรงนี้ก็สี่นะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เราไม่เอาแล้ว เราเคยดูคนอื่นได้มาแล้วตลอดสิบสี่นะครับ เฮ้ยบ้าจริงกดผิด แฮ่ เซฟก่อนเพื่อความปลอดภัยของชีวิต น่ากลัว เพจทำดี เสียงอะไรอ่ะ ผมบ้าจริง เบซี่ ฉันกลัวจังเลย คือไม่นะ อย่ามาทางนี้นะ
ก็ไม่ต้องเล่น
โอเค part นี้อาจจะสั้นหน่อยแต่ว่ามันทำให้ผมตะบะแตกได้ง่ายกว่าตอนเล่นกลางคืนอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นผมขอตัดจบเพียงเท่านี้กันครับ ไว้พรุ่งนี้จะมาประมาณสักสองสาม part แต่ว่าเอามาให้อีกประมาณสักสองสาม part เอ๊ะ จะทำได้หรือเปล่านะ เพราะงั้นลาขาด